อันนี้ส้มตำยกครกนะครับ
ยกโคกยกโคก
โอ้ย
สายฮาไอ้ขอยืนยันเลยว่าสายฮาพลาดแล้วที่ปล่อยลุงพูนมา
มานะ
พลาดยังไง
เอามาดูส้มตำกันต่อครับผมนี่แหละครับเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละครับ โอ้โห ดู
นี่
มันต้องตำข้างครกเอ้นะมันต้องตำข้างครกเองครับ
อ๋อตามข้าว
ต้องมีหลักฐานเด็ด
เอามีหลักฐานเด็ดเนาะ
ให้แผนกเก็บข้อมูล
นั่นแหละผมกลัวช่างขวัญที่สุดเลยครับ สวัสดีครับลุงพูน Channel ลักกินลักแอลแถวแถวบ้านน้องอ้อยสวัสดีน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกไปครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ อันป้อหนานะเขาบอกสวัสดีเนาะรับขนาดละแต่คืนไปอย่างมากกับพวก วันนี้เรามีเมนูเด็ดนะครับเด็ดจากต้นมาเลยเนี่ย
เด็ดจากต้นมาเลย ต้นแถวๆบ้านเนี่ย
ครับผม อันนี้เรามีเมนูเด็ดนั่นก็คือส้มตำครับ
เจ้า
ใส่ฮานี่โคตรขนาดแล้วนี่หันนี่นะซับปอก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 ไงนะ
เออ ก็ว่าอยู่นี่ ต่ำโจ๊ะโจ๊ะสักกำ
ครับตำโจ๊ะโจ๊ะสกรรมครับผม แล้วก็มีอันนี้ครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาทอดครับ อันนี้เป็นอะไรอย่างไรเนื้อ ไม่ใช่เนื้อหมูทอดครับผมหมูแดดเดียว
หมู แดดเดียว เจ้า
ครับ แล้วก็อันนี้เป็นผักที่ซื้อมา อันนี้ผักน้อยซื้อมาครับนี่
เจ้าคือตลาดบ้านเราค่ะสด
ครับสดๆเลยนะครับแล้วก็มีเราจะใส่บะกอกครับผม
ๆเจ้า
วันนี้เรามาดูสูตรส้มตำของน้องอ้อยแบบ
นี่ อืม
จัดเต็มครับจัดรับจัดเต็มครับผม
นักจัดจัดจัดโอโอ
ครับเอาแบบ
เอ๊ะรู้สึกว่า
แซ่บๆเลยครับ
นั่นเนาะหันลุงพูนนั่นเทพยานลำไป
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวจัดแซ่บๆสักกำ
แซ่บๆเลยนะครับจัดมาเลยครับไม่ต้องกลัวครับ
เจ้ากับน้ำหล่อลื่นสักหน่อยเนาะ
น้ำร้อนหรือน้ำอย่างครับ
น้ำเร่งสปีด
<laughs> ไปว่าไปเลยเนอะ <laughs> อย่าเอาผมออกบ้านน้องวายมาได้เนอะ
อันนั้นคิดไปยัง แสดงว่าคิดไปไกลลำไปน่ะนั่นนะ
ไกลขนาดแล้วครับ
น้ำมะตูมน้อยๆแก้เผ็ดอย่ากะ
ครับน้ำมะตูมเนาะ อ๋อเอาอันเลยเนาะ
เจ้า
ครับ ดูจากอย่างก็ฝีไม้ลายมือการซับปกตินี่คือแบบช่ำชองขนาดเลยครับ
ดูจาก หมดใจบ่หู้อย่างในใจอ่ะ
<laughs>
อู้เล่นๆขำๆเนาะ
ครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันครับว่าน้องอ้อยจะใส่อย่างเข้าไปเพราะว่าที่ผมถ่ายไว้เนี่ยเพื่อที่จะเอามาเรียนแบบแล้วก็มาเรียนรู้ในการตำส้มตำว่ามันใส่อย่างเข้าไปเพราะอย่างมันหนัวเนาะ
เจ้า มันนัว
อันตะกี้ผงขาวๆนั่นอันไหนอะซอง5 บาทให้สีไทยอย่ามาปอกอะ
บ่ปอค่ะดูจากขนาดของโคกนะแกนบะเตด
<laughs> ดูครับดูโคกโอ้ ดู โคกงามครับ
โคกดังโจ๊ะโจ๊ะเลยนะนะ
ตก ชัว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 นะครับ อ๋อเป็นหั่นนี้เลยเนาะ
เจ้า หันหน่อย
บ้านผมก็จะใจอันนั้นขูดครับแซะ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 
มันได้แต่ส่วนมากคนอีสานเขาจะชอบเนี่ยที่แอร์ค่ะล้ำกว่า
ครับไม่เห็นครับถ้าแบบนี้มันจะอร่อยกว่านะก็แปลกอยู่เหมือนกันครับเนาะหรือว่ามันเป็นความรู้สึก
เจ้า ความรู้สึกเนาะ เดี๋ยวคือวิญญาณ
อันนี้คือน้ำปลาร้าตาน้องอ้อยฉีกออกครับ
ตาน้าอ้อยฉีกออก
อันนี้มันจะกลายแม่ฉีกออกมาแต่ก่อนแล้วเนอะ
อันนี้กาชื่อเดียวนะฉีกออกอ่ะ นี่ยังมั้ง
มาเป็นยังครับใส่ไปเถอะ เครื่องครัวเดี๋ยวเตรียมเครื่องครัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตำกันครับเมนูเปิ้นฮ้องว่าเมนูยามแลงครับตะวันลงแรงครับ บรรยากาศบ้านน้องอ้อยดีมากเลยครับดู โอ
ดีขนาด
้ เอ๊ะรู้สึกว่าอัน อย่างก็เปิดมาเตือนนี่รู้สึกว่าลิ้นเริ่มจะวันกันแล้วครับผม
บอกแล้วมันขาดอัน
รู้สึกว่ามันจะลื่นจะไหลนะ
ขาดน้ำยาหล่อลื่น
โอ้ลืมสวัสดีไอ้เจเลยครับ
มาบ้านน้องอ้อยเนี่ย อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างขวัญหายไปไหนมั้ง
มาบ้านน้องอ้อยเนี่ย ได้อยู่สองอย่าง
เที่ยวค่ะ
ครับ
ได้หลับก็ได้ยก
อ๋อ เขาถ่าครับบรรยากาศดีขนาดครับ
เออ ได้หลับก็ได้ยก
ได้เราก็ได้ยกเนาะ
อันนี้ของฝากลุงพูน
อืม
ปะโอ้โห
เนี่ยสูตรน้องอ้อย อูเล่นอูเล่นยอกยอกยอก
เขาถ่าอยู่เขาถ่าอยู่ใส่นักๆหน่อย ไอ้เจจะเอากี่คืบ
อืม
เอาเอง
อันนี้เขาเริ่มเลยกันนี่
ครับผมเริ่มเลยครับผมอันนี้จะเป็นคลิปแบบส้มตำแบบสูตรน้องอ้อยแบบเต็มๆเลยครับผม
เจ้าเอาเต็มเต็มละเอียดเลยนะน้องอ้อยขอหาผ้าห้องก่อน
ครับเอาละเอียดแบบที่ยิบเลยใส่อย่างไปกี่เม็ดกี่เม็ด
เจ้าผ้าห้อง
อันดับแรกกระเทียม
ลำดับแรกกระเทียมเจ้า
หนึ่งหัวครับ
เจ้า บ่ต้องให้เยอะกว่าพริก
ครับ จะไปให้มันน้อยหน้านะครับ
อย่าให้มันน้อยหน้า
ตำกระเทียมให้แหลกๆหรือว่าแตก
แต่พอประมาณ
พอประมาณนะครับประมาณนี้ครับ
เจ้า กับพริกแห้ง
หลังจากนั้นก็ใส่พริกแห้งลงไปอันนี้เป็นสูตรน้องอ้อยครับ
เจ้าถ้าว่าจะให้แซ่บกับผสมพริกสดแดงใส่ไป
ครับ
ดูปริมาณบะเต้
ใส่ไปเลยครับ
ใส่อีกเพราะพริกนี้มัน อ่ะ
โอ้อีกา
อีกา
อีกาเหมาะขนาด
อีกา
<laughs> ใช่ครับ โอ้ยนี่
อันนี้ต่ำเกือบแหลกเลยเนาะ
ครับตำเกือบแหลกเลยครับ
เจ้า
เอาแหลกๆเลยครับ
เจ้า
โปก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 
ถ้าบ่ชอบเผ็ดก็บ่ต้องแหลกมาก
ครับผม
เสร็จแล้วเราก็ปรุงเลยค่ะ
ปรุงเลยครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยอย่างห้องนี้ มี เปิดห้องอย่างก็
ใส่ให้ครบเลยเนาะ น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลย
พอเราจอนเนาะ
โอ้โห แห้งนักขนาดครับถึงขั้นหักจ้อนหัก
แห้งนะ
<laughs> นี่ ไหวแล้วจ้อน
กำลังมิ่งหาหมอตะกี้ซับกับเตะมิ่งสัก3 ช้อนเนาะ
ครับ
เอาเต็มที่เด้อคู่นั้นนะเด้อ
<laughs> ยังไงครับ
อันเอามาเจ้าอย่างอีทขับรถ
อ๋อ
มาไก่
ขับรถอีท
อ๋ออีทขับรถตะคืนนี่
ครับ
ฮะ
แม่งก็
อี
ไปส่งลุงพูนซอยมะม่วง
ว่าไปฮั่น
ซอยมะม่วงอกล่องติ๊กๆอะจะอื่นมาเอา
อ๋อนั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะอีทเลิกตะคืนนั่นเนาะ
อืม
อ๋อควบคุมอันลุงพูนสอยมะม่วงนี่เนาะ
อืม
นอกเรื่องแล้วครับพอมาดูอันส้มตำกับตัวใส่อย่างเข้าไปพ่องแล้วครับ
นะน้องอ้อย
อันนี้ใส่ไป
ใครอยากเห็นภาพนิ่ง
อะไรนะ
ประมาณนี้
กรุณาทักแชท
โอ้ยเนาะ มาดูส้มตำก่อนกาโอ้ยเนาะ
ใครอยากเห็นภาพนิ่งกรุณาทักแชท
น้อยไปบัดถูกแล้วเนี่ย
ครับใส่อย่างไปห้องแล้วก็หมู
กำลังใส่กำลัง
จะล้ำมาล้ำหมูเนอะนี่นะ
ล้ำมาล้ำหัวโตไอเจเดี๋ยววันนี้นะ กำลังใส่กันน้ำตาล
ใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วครับน้ำตาลปี๊บนะครับประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามะละกอเขาเป็นลูกใหญ่ๆเลยเนาะ
เจ้า
แล้วอย่างหลังจากนั้นในอย่างวะ
ยัง
<laughs> หลังจากนั้นก็
ก็ได้ยังก็ได้
ตามด้วยน้ำปลาร้า
<laughs> น้ำปลาร้า
ครับ กาน้องอ้อยฉีกออกครับ
มามีทัพพีกะน้อยฉีกออก มันต้องกะอ่ะ น้อยขอนั่นตวงได้กับเจ้าลงทุนสมาเตอะ
ครับได้ครับ
จะได้หัวต้องใส่ตะไดอีเนาะ
นั่นน่ะ สุมาอย่างครับสุมาแล้วครับ
สมาเตอะเจ้า
<laughs> สุมาเอานะหน่อยเอาสุมา
ถ้า ว่านี่ก็ประมาณเกือบเต็มวักเนี่ยเนาะ
จะเอานะหน่อยเอา ครับ วักหรือว่าทัพพีหรือว่าปากนะครับ
วัก วักอันนี้ภาษาตังใดฮะ
ก็ว่าครับ
น้อยก็ลืมวักตังใต้
อ๋อ
ภาษาใต้เขาเรียกวัก
วักนะครับ
วักภาษาอีสานกับทัพพี่
โอ้โห อันนี้ต้องใส่น้ำปลาร้าถึง2ขนาดนะครับมันถึงจะแซ่บ
เจ้าเพราะว่าน้องอ้อยชอบคือ ความเนืดของปลาร้าแต่ละอย่างมันบ่เหมือนกัน
อ๋อ
น้องอ้อยถ้าตำส้มน้อยจะใส่ขวดเหลี่ยมกับขวดจะเอะประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ก่อนยี่ห้อก็แล้วแต่ชอบนะคะเนาะบางคนก็ชอบ
ครับ ขวดเหลี่ยมกับขวดนี่นะครับ
ก็ประมาณเกือบอันนี้น้อยกว่าแล้วแต่คือประมาณ2 ทัพพี2 ทัพพี
นี่เลยครับใส่ฮาดูไว้เนี่ยมันก็
2 ทัพพี
บัลลังก์จะมาลมมุ่งกันล่องหวายเนี่ยเลยก้า <laughs> นี่
ลุงพูดมานี่เปิดซิงค์ทุกอันเลยเนี่ย
เปิดซิงดูอันโอ้โห อันนี้หมายถึงว่าน้ำป่านะครับ
เดี๋ยวน้ำปลา น้ำปลาเกึ่ง
น้ำป่าครึ่งทัพพี อ้าว ลองจัดดูครับ เดี๋ยวลองเขาว่ากันหลังกล้องเนาะ
บัก เขือส้ม สุมาเหมาะ
ครับ สุมานะครับเอาบักกะส้มอ่ะ
สุมา เหมาะ เขือส้ม
อันนี้เมนูของน้องอ้อยครับมือดูด้วยว่าเป็นอะไรอย่าง
เขือส้ม
<laughs> ไปดูในช่องน้องอ้อยครับ นี่
บักเขือส้มนี่ใส่นักๆเลยใส่หลายแซ่บหลาย
บักกะส้ม โอ้ใส่ไปประมาณสัก5 บาท 10 บาทแล้วครับเนี่ย
5บาท 10 บาทอ่ะ
ประมาณ10 บาทครับผม
แล้วก็มะนาวมะกอกโชคดีที่มีมะกอก
หลังจากนั้นก็
มะเทศลูกนี้ก็มะกอก2
บะกอก
ลูกพอ
2 ลูก ตอนนี้ปล่อยมันไปแกนเนี่ยครับ
จ้ะเดี๋ยวเฮา
นืดเอา
เนืดเอา
นืดหรือว่า
เนืด
ตำพอ
ตำน้อยๆ
แตกๆครับ
จ้ะตำแตกๆหน่อย
มะกอก 2 แกน
พอแล้ว 2 แกนสดๆ
ครับใส่เข้าไปเลย นี่แหละความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละ
มะนาว2 แกน
ครับ ใส่ลงไปเลยครับ
ใส่ถึงแกนเลยเนาะ
<laughs> ใส่ถึงแกนนี่แหละครับ
ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่2แต่ว่าบ่ต้องบีบ
อ๋อใส่คือหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ
จะเอาไปชิ้นเป็นชิ้นก็ใส่ไปเลยแต่ว่าของน้องอ้อยจะบีบโดยเพราะว่า เครื่องปรุงมันเยอะ
ครับ
บีบสักหน่อยใส่สักหน่อย
บีบสักหน่อยเนาะ
อันไหนอันใหญ่ๆก็ใส่
โอ้โหใส่ไปแล้วครับ นิ้วเป็นงามในขนาดแต่
น้ำขนาด ดำพลึกพลึงเลย
อ๋อนี่แหละครับเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละครับ โอ้โห ดู น้ำลายไหลแล้วครับ
แฮมจี๊บแฮมจี๊บ
อ๋อ
อ๋อที่เหลือก็ใส่เป็นอันนี้เลย
โอ้ใส่เป็นแบบเป็นชิ้นแบบนี้ไปเลยนะครับ
เจ้า
เรียบร้อยครับจากนั้นก็โจ๊ะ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 เลยครับ
เรียบร้อยตำ อ๋อโจะบ่ได้พระเอกยังบ่มา
อ๋อลบน้อยพระเอกมาดู
ลบน้อยพระเอกมา ถ้าว่าประมาณนี้ก็
<laughs> ครับ
ขอช้อนหนึ่งเนาะ
ช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่ง
โอเคประมาณช้อนหนึ่งครับ
อ่ะ ใส่บีกัน
เสร็จแล้วก็บี้ต้องบี้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
น้ำก็จะประมาณสักครึ่งครกครับครกใหญ่ๆเลย
เจ้า แม่น
โอ้ยสายฮาบอกมาตัวนี้พลาดแล้วเนี่ย
ผ่านเลยใส่ฮะเดี๋ยวจะไปต่ำถึงตีเลย
ใส่พลาด ใส่ห้าพลาดของเต้นะ
อ๋อเพราะว่า เดี๋ยวน้องอ้อ
จะไปหาอยู่
ยจะไปหาอยู่ครับ
ตึงหา
ไปบุกครัวแม่ริมครับผม
เจ้า
แม่นสายฮาไอ้ขอยืนยันเลยว่าสายฮาพลาดแล้วที่ปล่อยลุงพูนมา
มานะ
พลาดยังไง
เอามาดูส้มตำกันต่อครับผม
<laughs> เราเอาเรื่องแต่มาอู้เล่นกันเลย
นี่ครับพอทำแตกๆนั่นน่ะชอบเอาเรื่องจริงมาพูดโอ้ใจ
<laughs> ตายแล้วบ่ได้บิ๊กบ้านแล้วเด้อลุงพูนเด้อ
ปิกนะปิกได้
เป็นห่วงนะลุงพูน
แต่ว่าตังบ้านอาจจะเป็นจะได้นั่นน่ะนั่นน่ะ
<laughs> อ๋อ เอามาอีกปอ
โอ้โห
จอนกับงูเนาะ อ่ะ
น้ำนัวนี่ขนาดครับ เนี่ยอ๋อคือความนัวของบะเขือส้มเนี่ยเนาะ
เจ้า แม่นมะเขือส้มนี่มัน อ่ะ
ใส่ลงไปแล้วครับโอ้โห
ปึ๊บ
ใส่ฮะดูตอนสักประมาณ9 โมง 10 โมงเนอะ
<laughs>
ดูไว้ดูไว้
อืม
หลังจากนั้นก็ต่ำข้างโคกกระโปงปังโปงปัง
โจะค่ะโจะ
นี่ มันต้องต่ำข้างโคกเองนะมันต้องต่ำข้างโคกเอง
อ๋อตามข้าว <laughs> เอาแตกเลยเนาะ
เอาแตกเลยครับ
บ่มีแล้วบ่ได้กินละ
บ่มีเลยเนาะ
จะได้ไปบวชเด้อ
ดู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  ฟังเสียง ต้องตำแบบนวดคลึงนะครับประมาณนั้น
จิ้ม นวด เพราะว่า เจ้านวดให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ อันนี้มันเป็นบักฮุ่งเฮิมเนาะ
ครับ
บะเต็ดอย่างก็คนเมืองเป็นห้องว่า
มะละกอหาม
มะละกอหามมันจะตำนักมาได้เพราะมันจะน่วม
หรือว่าบกเตดเฮิม ครับ
เจ้าจิ้มพอก่อน
แต่ถ้าเป็นอันดิบเนี่ยคือตำแบบโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเลยได้เลยเนาะ
เจ้า คือมันนุ่มไอ้น่วมสักหน่อย
นวดให้มันนุ่มๆครับ
เจ้าลุงพูนชิมอันนี้น้อยยังบ่ผ่านการชิมน้อยแต่นะ
ครับ
จิ้มพอก่อน
ครับ เวลาชิมมันต้องอี ดู
ทิดจ้อนก่อน น้ำลายไหลตัว
น้ำลายไหลโอ้โห หยอดมาเป็นทางเลยครับจัดกะครับรอยหยัง แซ่บ
แซ่บ
นัว
นัว
สุดยอดลองไปตำดูนะครับสูตรเต็มๆหันไปแล้วเนาะ
ขอเส้น นี่
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่จริงถ้าคนบ่ชอบติดยังตะกี้ก็บีบมะนาวเนี่ยมะนาวมันยังปิดกันเนี่ยเนาะ
ครับ
เอาก็กินตัวก็ได้
จ้ะ
เพราะว่าอันนี้น้องยังว่าติดหวานหน่อยนะ
เนี่ยจ้ะ ติดหวานกันครับ
เจ้าแต่ว่า
เพราะว่าน้ำตาลมันลงไปประมาณสัก
เจ้าน้ำตาลนักไปหน่อย
นักไปหน่อยครับ
เมาอูกับไอจี
<laughs> ต้องโตได้เจเลย
<laughs> บอกแล้วว่าต้องโกรธไอจีติดหวานไปหน่อย
ต้องลดน้ำตาลลงหน่อย หยอดเยิ้มๆนะครับ สว่างแล้วครับพี่น้องเหย
ฟังเนี่ย ผมยังไง
ทำคลิปอื่นไหม
เสียงน้ำยอบจับจับ <laughs> น้ำลายแตกน้ำลายแตก
ดูคนพอเมื่อคืนตะเด้อ
อ๋อ
นั่นนะ
เดี๋ยวลืม
อะไรอย่างครับ
นี่ ใส่ไปตุย
อ๋อเอาแหนมใส่ไปด้วยครับ
สุดยอดเข้ากันเลยพอดี
เอาแหนมใส่ไปด้วยครับ
เจ้าเพราะว่าตะกี้มันจะติดอันนี้น้อยเนาะ
ใส่ไปไว้ก่อนนะครับ
เนี่ยมัว <laughs> เอาแต่นะ
เออ
เอาเด้อค่ะ
อันใส่อันไอ้จะบอกเจ้าของก็จะได้แต่
เราจะหั่นลูกเต๋าหั่นลูกเต๋า ป๊าดเถอะพี่น้องเอ้ย แหนมหม้ออันนี้มีขายก็ดีเจ๊
มีไม่โคครับ
อ๋อแต่ว่าสุดยอดเลยแหนมก้อนนี้ ครั้งแรกเหมือนกันที่น้องอ้อยชิม
เดี๋ยวแหมหน่อยถ้าอย่ามีแหมหน่อยถ้าอย่ามีขายบ้านลุงพูนแล้วเนาะ
อืม
<laughs> บ้านน้องอ้อยก็ถ้าอย่ามีขาย
แล้วน้อง อ้อย <laughs> น้องอ้อยก็จะรู้ลุงพูนขายเหมือนกัน
ขายด้วยครับมาคนละจังหวัด
แต่จะรู้ขายแหนมดีวัวกับมาได้เนาะ
ครับ ดีวัวบ้านผมมีขายเนอะถ้าใครสนใจ ตังยังไม่ได้จ่ายเพิ่นเด้อ
วันนี้แม่ไปใจสตางค์มาเนี่ย
ก่อนนั้นนะ
นี่เด้อ
ลุงเด่นถ้ามาอยู่บ้านเนี่ยนะอย่าไปจ่ายสตางค์ก็
วัว เน้นๆเลยแหนมหม้อ
ถ้าไปอยู่บ้านนี่ผมมันอย่างก็ กะดีนี่จะยกยอดไปเดือนหน้าแล้วนะครับเพราะว่ามันจะหมดแต่ก่อนละ
ยืมไปหมุนก่อนยืมไปหมุนก่อน
<laughs> น้อยเจ๊เนาะ ยืมไปหมุนก่อนนะครับ
จับพอดีกินกับแหนมเนาะ มันต้องเติมนะ
ลุงคุณจะเอาไปอันนี้ก่อนจะเอาไปซวกมะม่วง
อ่ะเอาเทละเทละเทละ
อันนี้ส้มตำยกครกนะครับ
ยกโคกยกโคก
โอ้ย เอ็นดูคนดูไอ้ลำ
นี่ที่เด็ดที่เด็ด
ทีเด็ดเลยนะครับโอ้ยทีเด็ดอันนี้เลยครับ
พี่น้องค่ะ
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
ข้าวปิ้งค่ะข้าวปิ้ง
ท็อปปิ้งด้วย เม็ดกระถินครับผม โอ้ผมบอกเคยกินสักเตื้อเนอะนี่นะ
สุดยอด
โอ้ยสูตรเด็ดเลยครับ
คนอีสานเห็นข้าวปิ้งนี่สุดยอดนะคะแท้เลยค่ะ
ครับ
ประเดี๋ยวนี้ไอ้
แท้เลยนะครับ
ยอมจ่ายคุณแกะเม็ดกระถินขายนะเบล
อ่ะหมดเลย
อ๋อถ้าอย่ามาใจดีแต่ว่าครับ
หมด
โอ้ อลังการงานช่างให้แตะ ไปเดี๋ยวนั่งกินกันครับ มาครับถึงเวลาแล้วกะขอโทษถึงทั้งทางแล้วครับใจบดีแล้วครับใจบดีแล้วช่างขวัญอ่ะ
นะ
จัดครับส้มตำ
เดี๋ยวไปแลกเหรียญกันนะ
นะ
เอาหยอด เอ๊ะหยอดตู้
นี่เจ้า
อ๋อ
คาราโอเกะ
ตะเกียบเนอะ
อ๋อตะเกียบนะครับ
ไปเอาตะเกียบ
ก็จะกินจะได้นี่อันเหลือครัวฝรั่งเศสนะครับพี่น้องเอ๋ย
อันนี้อะไรจอน <laughs> ลูกผสมลูกผสม
จ้อนนี่ไปซีฟครับผม
ถ้าอยากกินอาหารฝรั่งเศส
ครับ
เนาะถ้าอยากกินอาหารญี่ปุ่นมันจะกินอะไรยัง
นี่ละ
ตอนนั้นนะอันนี้อาหารญี่ปุ่นครับ
อืม
อ่ะ
วันนี้มากินบ้านน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกยำแรงครับผมบรรยากาศดี ดี
เนาะ ตั้ง
เวลาเสียงว่าเครื่องกายวู้นี่หันไปนี่โอ้ยสดชื่นนี่ขนาดไอ้เจเว้ย
อืมเลยเลย
ลุงหุ้นเลยใครอยากมามันๆน่ะเนาะ
<laughs>
นั่นเนาะ
มากินบ้านน้องอ้อยเนี่ยนะได้หลายบรรยากาศหัว
ครับ ได้จังไดครับ
ตอนนี้ก่อน6 โมงเนี่ยเนาะ
ครับ
ก่อน6 โมงได้ยินกับเสียงเพลง
ครับแม่นครับ
หลัง6 โมงไปได้ยินเสียงเก้งๆเนี่ยนะ
อ๋อ
สักกรรมกับทุกเจ้าก็จะคือปอนละ
อ๋อ
<laughs> มีระฆังด้วยนะระฆังเบรก
แล้วหลังจากนั้นก็ไปตัวหาที่ไหนครับ
จากนั้นกะ
ฮะ
ไปตัวหาที่ไหนหลังจากนั้น
ติดที่ลุงพูนไปซอบบะม่วงละคืนนะครับ
มันมี
เดี๋ยวมะม่วงเป็นเหตุนะวันนี้นะ
นั่นนะเอาผมจะออกจากบ้านมาได้กับพ่อไอ้เจเนี่ยครับ
<laughs> น้ำลายแตกแล้ว
ก็เอ๊ะไปการันตีมาฮื้อแล้ว
อืม
ก็แต่
อ๋อไอ้การันตีแล้ว
ผมหมูผมหัน
อืม
น้อย
ช่างขวัญนะตัวดีแบบคนใจสตางค์อ่ะ
นะ
น้อยหมูน้อยหมาหัน
โอ้โหนานๆเลย
อืม
น้ำลายไหล
อืม
อืม
เขาถ่ายครับ ถ่ายไหน ถ่ายน้ำหน้าบ้านน้องอ้อยแล้วเนาะ
ท่าน้ำหน้าบ้าน
นั่นนะ
ซ้อมไหมจะเอาท่าไหนอ่ะเวลาเมีย
อืม
หายไปค่ะ
บุกอ่ะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอ่ะ
อืมไอ้เจครับ
ครับ
อันนี้กินกับตำส้มกะหล่ำนะเจ้า
อันเนี้ยเพิ่นว่ากี่กับตับส้มกว่าเรานี่แหละ
แม่นเจ้า ผักกันจอง
ใจเอ๋ เป็นห้อยอย่างเหรอ
ผักกันจอง
ผักกันจอง
ผักกันจ้อง
ใจกล้าบาไปเลยครับ
ถ้าเมื่อเป็นห้องพักอย่างเจ้า
ถ้าฝนตกนี่มันไม่ได้เนี่ยจันจ้อง
คนตังหละปูนห้องอย่างบัวกวักไงเหรอ
ผักกวกผักกวก
อ๋อ
เอาผักกวักมันเป็นเนี่ย เจ๊
ผักกวักอ๋อ
บ้านอากับของผักกวก
อืม
นะภาษากลางเขาเรียกอะไร
นี่ยัง
เหมือน
ผักตบชวาอะไรหัวใจ
ไม่เคยกินนะเนี่ย
เจ้า
ตูนครับช่างหวัน
หัวใจ
นะนี่ผมก็ไม่เคยกินนะ
ตูนมันจะขมๆติดขมหน่อยๆ
อืม
ต้องเอามาหน่อย
เอาต้องผสมหน่อยอะครับ อืม
ผักกันจอง
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
มาได้นี่อิ่ม
เสียงทึ่งๆหายกับเสียงบึ้นๆมาเนาะ
อืม มาบ้านน้องอ้อยนี่อิ่ม
ต่างคนตัดอย่างกันสนามรถแข่ง
อืม ถึงว่าเนาะบ้านน้องอ้อยบอกว่า location ก็ดีว่ะ
เจ้า
แต่น้องอ้อยถ่ายคลิปมาได้ว่ะ
เวลาถ่ายคลิปเจ้าถ่ายคลิปบ่ค่อยม่วนปานใด
ผมรู้แล้วครับว่าเป็นอย่าง
อืม
ได้ป่ะ ตอนลุงพลปิดคลิปมาได้ไปยืนเกาะเขาวัวป่ะ
อืม
ไม่ก้อยอย่างฮันมันมีอย่างฮันอ่ะ
มีนม
<laughs>
ก็มาขายนมเมื่อกี้นี่
น้องไหนนม
แต่ว่า
เปรี้ยวเปรี้ยว
แต่กะ
มาเที่ ยวไปดูมันช่องน้องอ้อย
ถ้าไผสงสัยเรื่องนมไปพอช่องน้องอ้อยเด้อ
หลักฐานหลักฐาน นี่หลักฐาน
เอาบอกเปี้ยมาผมกำนมอย่าง
อ๋อผมได้
<laughs> ว่าผมกับนมไม่เหมาะยัง
ได้
เขาบอกต้องมาอ้างอะ
ครับ
น้องอ้อยได้ไปไทยถอนเฮาเด็กกี้มันดีนะมีเจ้าถิ่นอยู่อ่ะ
อืม
ครับ
อืม
อันเน็ตมีเรื่องนัก
โอ้
อยู่ไม่ได้ไปยุบนมเปิ้ลว่ะ
ยุบไปยุบมาโดนไป100ครับ อืม
ยุบนม
ลืม หมุนนี่กะลำ
ม่วนอยู่ครับ ที่นี่พวกกันยังเอื้นหากันอยู่นะครับ
อ๋อเอิ้นหากันค่ะ
รู้จักไหมครับเอื้นหากันคือเรียกหากัน
เอิ้นหากันแรง
ย่ำแรงเด้
ๆยำแรงเด้
กินแล้วบ่โอ้สองโบกละ
กินข้าวกับหยังวะเนาะ
มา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  ยาคาเซีย
อืม
อันนี้มันหวานเฮ้ย
เจ้าไอ้มันหวาน
เวลากินไปสักพักนึงมันจะหวานครับ ลองครับช่างขวัญ
มันมีชนิดเดียวนะครับเนาะ จะมาเปรียบพิชนิดแล้ว
เจ้า อืม
กินเนาะ
นี่นะ <laughs> ปากบนเหนือนะ
ปากบึน
เสียงเริ่มใสแล้ว
ครับ
ใส่อะ
เสียงเริ่มใสแต่เจ้าไปได้ก็
เอาเทปไปแจกตู้เย็นนั่นหรอเสียงใสเจ้านี่
อืม
อ๋อ
งาน
แต่เจ้าไปได้ก็ก่อนแน่รถอ่ะ
ปวดหัว ปวดหัว
แน่รถเจ้าต้องไอ้
มีหลักฐานเนาะมีหลักฐานเนาะ
สมมติว่าอันนี้เป็นแน่รถไอ้เนาะ
เจ้า
อืม
โอ้ย โอ้
โอ้
แน่รถอันนี้แน่รถ
อันอย่างก็
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
ช่างควันเอาอย่างมาคือพ่องก็
ฮะ
เบนพ่องว่ะอันอย่างก็
ว่า
ได้ละน้ำ
แบน
อืม
อันน้ำส้มน้ำเปล่า
อืม
เม็ดฟูเอ้ย
เม็ดฟู
เป็นห่วงลุงพูนจะหลับ
เออ ยังเอาไปอยู่อ่ะได้แปลกับซ้อนรถไปซ่อขีดอย่างมันฮอนปะพวกไรบอกหัวกึดเอาเถอะ
เจ้า
แต่เจ้าไอ้ห้องลูกนะเคยหัน
อืม
อ้อยเคยหันเป็นข้วยละอ่อนออกที่นอนเนาะ
เอา
ที่มันจะเอาก้นถูขึ้นก้น แล้วเอาหัวมุดลงที่นอนเนี่ย
เอาหน้าผากนี่ถูที่นอนเลย
เออ แล้วก็แฝงก้นนี่นะเอออย่างนั้นนะพูดนะลูกอ่ะ
หมด มาบ่ไว้บ่ไว้บ่ไว้
แต่เจ้านี่ไอ้ว่าอย่าถ่ายรูปเด้อกับอินดู
อืม
โอ้อันนี้ยังวะ จ้างกับนี่สวกอะไรครับ
เป็นบอกแล้ว
ตืบกำนี่บอกให้ตื่นนะ
นี่บ่ได้พอละ น้ำเจียงไฮ้อันอย่างก็
เดี๋ยว อืม
กินแล้วเมาหัวครับ
กินแล้วเมาหัวน้ำเจียงไฮ้
กินแล้วลูกบัดได้นี่กะ
ขออนุญาตกับเดิม
เริ่มของเจ้า ของไผ่ของน้องอ้อยดังก็
เดี๋ยวไปจะสมน้ำหน้าหมดเนาะ
อ๋อน้องอ้อยกันนึกว่าของน้องอ้อยดัง
สะดวกสักแป๊บนึงครับ
มันหลายเครื่องครับ มันหลายเครื่องลำ
โทรศัพท์ไอเจ
ขออนุญาตแป๊บนะครับแม่บ้านโทรมา
อืม
เฮากับฟังลูกนึกว่าของเขาโทรมา
เสียงโทรศัพท์ดังน้องอ้อยลุกไปก่อนเพื่อนครับไปเปียเอาแล้วก็มา
นั่นนะ
เหมือน
ฟังเองครับ
นี่อันธุรกิจใหญ่เหมือนกัน
ธุรกิจใหญ่ธุรกิจใหญ่
น้อยเนี่ย
อันนี้แม่บ้านโทรมาครับอันนี้คนทั้งครอบครัวเหรอ
งานมันนัก อืม
อู้ความจริงเลยแม่บ้านโทรมา
ผมก็ห้าครอบครัวอยู่นะ
ครอบครัวหอย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อันนั้นมันเป็นเจ๊ครับ
ว่าฮักอะฮักครอบครัวเปิ่น
ทำไมอะ
นี่แต่คืนยังบอกโอ้ยอี
ฮะ ผมเป็นคนห้าครอบครัวโอ้ยเนาะ
นี่ไหนน้องอ้อยไอ้อยู่บอกคือแต่คืนนี่นะ
เจ้า
เอาละ
อันนี้ไอ้เดี๋ยวอู้กับเฮาเหรอ
เอาไปแล้วดิก้า
อ่ะเดี๋ยว
ไอ้อู้กับน้องอ้อยไอ้อู้กับน้องอ้อย
น้องตั้งใจฟังก่อน
อ้อย
ดู
แต่คืน เปล่าแก้วเบียร์มาแวงอีเนาะ
ปัดงอกเลย
ข้านั่งลำพูน
เจ้า
คือเรียบร้อยเรียบร้อยมากไอ้ก็โอเคละเอ็เนาะ
ค่ะ เจ้า
ผ่านไปสักชั่วโมง น้องน้ำแข็งตัว
ฮะ
เอ็นะเอ็นะ น้องน้ำแข็งน้ำแข็ง
เนี่ยจะเบื่อแล้วเห็นสักชั่วโมงเราไปจะได้
ฮะ
ช่างขวัญช่างขวัญเนี่ยนะ
แต่เจ้าชั่วโมงอ่ะ โอ้ยจะถ่ายรูปไว้กับอินดูนะคืน
อืม
ตายละ
โอ้โห
เล่นอู้เล่นอู้เล่นกันน้ำหวนได้นะครับเนอะ
ตายละ
อู้เล่นจะไหนเตะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอาเลยนะคะท่านผู้ชม
เล่นอะไรกัน เดี๋ยวรับ
อันใส่ฮะ
รับด่านได้ก็ได้ครับ
ผมจะออกบ้านไปได้กับย้อนไอจีนะครับ
บอกใส่หาพันนี่เลยก็ได้
ใส่ฮะ อันถ้าเขาหันนะไอ้มีภาพนิ่งเนอะ
เหงื่อยังมาตกอยู่แต่ว่าเนี่ย
เอากระดาษชูเป็นม้วน
โอ้
มันจะตกอย่างนะ
ก่อนนะว่า
ตกแสงอะ
อากาศถ้าอย่าฮ้อนถ้าอย่าโดนแสงก็ฮะ
ฮ้อนฮ้อนไว้
ตกแสงตก
โอ้เปิงเหงื่อออกด้วยเนี่ยไหลซึก
แสงมันฮ้อน
เหงื่อได้เหรอวะ
ๆ
ฮ้อนขนาด
ใจฮะส้มตำ
ที่ผ่านมาอู้เล่นไปได้นะครับหยอกลุงพูนไปได้แต่น้องใหญ่ก่อน
อืม
น้องนั่นจื่ออย่างก็
มันเกือบจะดีแล้วนะ
อีน้องนั่นจื่ออย่างก็
แต่
หัว
หาน้องอ้อยนะกะน้องอ้อยอุตส่าห์บอกว่าไอ้
เนาะ
ขอให้ครับเนอะ
ขอพัก โรงแรมนี้เนอะอ่ะน้องอ้อยโทรไปถามไม่ได้ก็บอกแม่สักเตืออย่าหายไปไหนอ่ะ
เจ้า เนาะ เจ้าของโรงแรม
ตะ
ไง
อู้ต่อไปได้เดี๋ยวมันยุ่ง
ไม่ใช่มันไง
เอาละ
แต่ขาว
ท่านผู้ชมหมูจะอู้เจอบ่หูจะเจอไปแล้วนี่เนาะ
อันน่ะ คือถ้าตอนนี้ท่านผู้ชมคือเรื่องมันคือเรื่องจริงไง
กำลังจับเท็จ
เป็นยัง เขาก็บอกความจริงเพื่อนนะกะอู้ความจริงท่านผู้ชมป้องส่วนปิ๊กแบนก้อยไปจุเมียเอา
เจ้า
อันเลยเนาะ
เข้าใจก่อน
มันดูคลิปอยู่นะ
ผมว่าก็นี่ใครจะตัวผมมันเนี่ย เขายอกบ้านนี่ไปตัวใครตัวขวัญนี่เขาใครให้ตัวนั่นเนี่ย
อืม
เฮาน่ะลุงลังเหลือเปื้อน
เจ้าขวัญลงมา
เฮาน่ะลุงลังเหลือเปื้อน
โดนดูโก้เจ้าขวัญ
ฮะ
ไปแล้วบอ
ไม่ก็บอกว่า
เดี๋ยวเขามีหลักฐานเด็ดเขามีหลักฐานเด็ด
ส้มตำแซ่บ เอามีราคาเด็ดเนาะ
ไอ้แผนกเก็บข้อมูล
นั่นแหละผมกลัวช่างขวัญที่สุดเลยครับ
น้อยกำลังเก็บข้อมูลสำรองหมูข้อมูลสำรอง
ตอนนี้เริ่มมาเพิ่มช่องนี้หลอนไปหมดแล้วครับตอนเนี้ย
เดี๋ยวเอา memory ไป format กัน
ฟอร์แมตไปฟอร์แมตมาเดี๋ยวคีบหาย
เอา memory อันช่างขวดไป format กัน
ไปแล้วบอกบรรยากาศยามแลงอย่างมาฮ้อนจังหวะนี้
อย่ามาฮอต
ข้าอาบน้ำยัง
รู้สึกว่าโดนหอน
เจียงไฮ้มันหนาวนะมาเดือนนี้
อะไรซึ่ง
ผมว่านะครับ
กำลังเย็นสบายนะเจ้า
เริ่มมาปลอดภัยเลย
เริ่มมาปลอดภัยแล้ว
เรื่องปลอดภัยครับ
กำลังอยากกินข้าวลำลำ
เริ่มปลอดภัยละ
ส้มตำ
โอ้ จับ
สูตรน้องอ้อยนี่คือส้มตำของน้องอ้อยเนี่ยนัวมาก
นัวมาก
แต่ไอ้มาครับแล้วไอ้ก็ขอกินส้มตำนะ
แต่นี่เดี๋ยวขอ
ถ้าใครมาบ้านน้องอ้อยก็เอาบอกก๋วยเตี๋ยวมาด้วยครับ
เจ้า
นี่ขอเป็นความรู้นะ
เจ้าแม่นเนาะบาก็เจ็บบ่มีหมดละไงก็บ่ตัน
นี่นะถ้าเอาเปิ้ลห้องอย่างเอาเนื้อควายที่กินเหมือนสวนในโรงเรียนอ่ะในสวนโรงเรียนอ่ะเอามากับดิบ
ฮะ
สุด
จ้ะ
ยี่เนาะ
ยอดครับ
อ๋อ
หอยมาฮะหอยมาขอแซวเธอนี้ไอ้หูแล้วจะเอาอย่างมาขอ
บอกก๋วยเตี๋ยว
เอาแก้วบอกก๋วยเตี๋ยวมา
แม่นแม่นแม่น
มา
เนาะ
มาขอลูกสาวทำนี่นะ
เนี่ย
แม่สาวทำที่บ้านมียังพ่อง โอ้ยผมมีสวนบะคุงประมาณสัก100 ต้นเนี่ยละปอดทอแม่โยกขนาดนี้นะ
แม่นเนาะแม่น
เขาถ่ายครับบ้านผมมีหลายต้นอยู่เนอะ
บ่เตะนี่นะ
ป้อมกับป้อมมาได้ฟันกับฟันมาได้นะครับคือไปยุ่งมาได้เลยต้นก็เตะ3-4 ต้นเนี่ย
ถ้าบ้านไหนบอก
สายฮาปักใต้จืดติด
เจ้า
ปักไปจืดติดเลยครับแค่ไปกำต้นไปอีกแล้วปัก
เลยนะ
โอ้ด่าเป็นฟืนเป็นไฟครับ
เวลาเข้ารถทานบ้านไผ่นี่นะไผ่มีก็บะเตดนั่งหน้าอีกนะป๊าด
อ่ะ
พอ เหมาะขนาด
ผม2 วันให้หายละ
เจ้าหายละ <laughs> เล็ง
ก็เตะแล้วไหนละ
ป๊าด
ที่หายนี่น้องอ้อยไปเอามั้งเหรอ
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
ไปแล้วบอสเนาะ
ไปไหนอ่ะเดี๋ยวกลับ
ไปแล้ว
อ๋อไปไหนเนี่ย
มันก็เปิดเตื้อมันเปิด2 ทุ่มก่อน
<laughs>
ขอตัวให้กำ
<laughs> มันเปิด2 ทุ่มก่อนใจเย็นๆ
ไปแล้วครับลาท่านผู้ชมนะครับเงาละเนาะ
มาเอง
ครับ
มาเอง
เดี๋ยวจะได้นั่งกินกันดีๆดักๆครับผมเนาะ
อัน
กำลังจะหู้เรื่องแต่ละละละอี
เอาอีกอ่ะ
ครับลาแล้วกัน
นั่นจ้ะ
จะบอกท่านผู้ชมก่อนบัดเจ้าอย่างครับบัดเดี๋ยวเนี่ยฝามันสั่นดึงๆทั้งๆครับมันจะลู่ออกโกงดิกๆบัดเดียวนะ
บ่มีไปมีอย่างนั้นก่อน ไม่มีอย่างบ่มี
น้ำแข็งมามีน้ำแข็งน้ำแข็ง
ถังน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เสียงอย่างวะ
น้ำแข็ง
ไปแล้วครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ
เดี๋ยวน้ำตาไหลละ เจ้า
น้องอ้อยนะครับที่ตำส้มตำมาเฮ้อ
เจ้าขอบคุณค่ะ ค่ะ
ดอกเขเพื่อตำครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณไอ้เจครับขอบคุณอย่าง
ครับ
ดีจ้าดี
ขวัญครับ
ผมครับผม
ขอบคุณหลายๆคนค่ะ
ที่ปลาผมไปเลี้ยงไม่ใช่
ที่ป่าเป็นเลี้ยง
ครับผมไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าถ้าใครชอบก็จะไปลงกดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ตัวนะครับลุงพูน
ครับผม
Channel
ค่ะ
รักกินรักแอวแถวๆร่องหวายนะครับ
เจ้า
ไปแล้วครับสวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับ
ครับ
ะ
ปาดเหงื่อกำกัน
ที่ป้ากันมากินแอล
ครับ
แล้วก็ป้ากันไปโดนซ้อมโดนซ้อมที่ถั่วซ้อม
ไปละไปละไปละ